ร์ด คมคายลูกพ่อขุน
แหมมีความสามารถนะคะ
วันนี้ให้เกียรติครับกับคณะท่านเจ้าภาพและทีมงานดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ แสดงร่วมกับทีมงานในท้องเรื่องเสียแหลกรัก ในบทบาทของราชบุตรราชัน เดินทางเข้าสู่แผ่นดินของกษัตริย์ขอมดำ เพื่อดูตัวพระคุมันนามว่าแพรสยา กราบขอบพระคุณครับ แรงเชียร์แรงใจของบรรดาท่านผู้ชมทุกสถานที่ ที่มอบให้กับ เบิร์ด คมคายลูกพ่อขุนและทีมงานดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ พระเอกเบิร์ด คมคายลูกพ่อขุน สำเร็จการศึกษาครับ จากรั้ววิทยาลัยนาฏศิลป์ มีความสามารถจรรโลงด้วยศิลปะอันงดงาม ทั้งร้องทั้งรำ ขอฝากไว้ด้วย ลีลาการแสดงครับ พระเอกดารารับเชิญ น้องเบิร์ด คมคายลูกพ่อขุน แสดงดีเป็นที่ถูกใจ มีงานครับอย่าลืมหาดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่นะจ๊ะ ติดตามชมครับ